คำว่า silk ดูดิแต้ว คือมันเหมือน silk ไหมเหมือนผ้าไหมไหม
ซิล เหมือนผ้าไหม
คือน้องเหมือนผ้าไหมมาก
ใช่
คือจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยกล้องถ่ายออกมาเนี่ยแสงอาจจะไม่ชัดเจนแต่ของจริงคือ
สวยมากสะพรึงเลยค่ะ
ปังปังมากแม่
Oh my god!
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ในโรงงานของเราเสียงหายนะเนื่องจากว่าอากาศเย็นมากตอนนี้
มาก
จะบอกว่าวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
ชมหินเพิ่มอีกหนึ่งชนิดเป็นหินไฮไลท์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าหิน
Silver Gold ค่ะซึ่ง
ไม่ใช่ silver gold
อ่ะเนี่ย
Silk Gold คือเป็นหิน Silk Gold มาจากประเทศ
ค่ะ
Brazil
สวยมาก
คือคำว่า silk ก็อารมณ์ก็จะเหมือนผ้าไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ้าไหม silk อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้พี่ไปเลือกมาเองแต้วแล้วก็ไปกับลูกค้าเหมือนกันเดี๋ยวพี่จะให้ชมว่าลูกค้าไปเลือกยังไง
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวให้ชมแบบด้วยค่ะว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูหินกันก่อน
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้เราจะมาดูหินกันก่อน บังเอาไหม เราบอกว่าหินตัวนี้มีความสวยงามมาก
ค่ะ
นะแต่นี่ตอนนี้ปรากฏอยู่ด้านหลังแล้ว
นี่ ออกมาแล้ว
นี่คือหิน Silk Gold จาก
บราซิล
Brazil เป็นผนังบ้านไฮไลท์มาก
อุ้ยเนื้อเขาใสเหมือนคล้ายๆปาตาโกเนียเลยนะพี่ตาย
ใช่
จะเป็นกึ่งคอสไซส์แล้วไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช่ความอลังการอันนี้แค่ต่อให้ดูคร่าวๆเนาะ แค่2แผ่นเองเนี่ยคำว่า silk
โอ้ my god
oh my god ซึ่งลูกค้าเนี่ยเอาไปทำ double volume เอ้ยไม่ใช่เป็นผนังสูง foyer
ผนังสูงใช่ค่ะ
สูงเท่าไหร่นะลูก
7.70 เมตรค่ะ
7 เมตร 70
ต่อเป็นตัว X นะคะพี่ตาย
ต่อเป็น X
ใช่ X แล้วก็มีล้อมกรอบด้านข้าง
ใช่ คำว่า silk ดูดิแต้วคือมันเหมือน silk ไหมเหมือนผ้าไหมไหม
ซิล เหมือนผ้าไหม
คือน้องเหมือนผ้าไหมมาก
ใช่
คือจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยกล้องถ่ายออกมาเนี่ยแสงอาจจะไม่ชัดเจนแต่ของจริงคือ
สวยมากสะพรึงเลยค่ะ
ปังปังมากแม่
Oh my god! คือมันจะ คือน้องมีเป็นเนื้อแก้วเลยนะพี่ตายเป็นเนื้อแก้วอยู่ข้างในเลยถ้าเป็นหินตัวเนี้ยจะคล้ายๆพวกปาตาโกเนียที่มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ คริสตัล
คริสตัลเป็นคริสตัลแก้วอะค่ะก็คือเป็นกึ่งคอสไซแล้วแสดงว่าน้องต้องแข็งแรงมากๆค่ะ
ใช่ มาก แล้วก็ คืออย่างที่บอกว่า ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเลือกเนื้อคู่ของเขากลับบ้านไป
ค่ะ
ลูกค้าแต่ละท่านจะเลือกหินไม่เหมือนกันเลยนะเอาตรงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่อันนี้คือเขาเลือกไปไว้บ้านเขาละอ่ะแต่ว่าวันนี้ขั้นตอนของเราเราทำอะไรบ้างเราเอาหินออกมาเช็ค
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ตอนที่เราพูฟแบบกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำหินทั้งหมดเนี่ยค่ะออกมา recheck size ว่าขนาดที่เราติดตั้งจริงเนี่ยด้วยความที่ผนังค่อนข้างสูงเนาะพี่ต่ายแล้วก็ลูกค้าเนี่ย
อืม อืม อืม
concern ในเรื่องของรอยต่อคือไม่อยากให้มีรอยต่อเยอะก็เลยจะต้องวัดขนาดเต็มจริงแล้วก็เอาไปเช็คทีว่ามันสามารถตัดได้จริงไหม
เช็ค ใช่
ตามในแบบกำหนดมา
เช็คมุมว่ามีบินแตกเนี่ยบางทีมันจะต้องหักพื้นที่ออกไปว่าให้อยู่ในแบบว่าใช้ได้หรือไม่ได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็นการเช็คทั้งหมดซึ่งลูกค้าเนี่ยได้จับจองมาทั้งหมด
12 slab ค่ะ
12 สแลบ
ผนังเดียวใช้12 slab โอ้โหใหญ่โตมาก
คิดดูดิ
ใหญ่มาก
อลังการมาก ลุ่มแม่น้ำโขงเลยนะโปรเจกต์นี้อยู่ลุ่มแม่น้ำโขงนะช่วงนี้เราไปภาคอีสานบ่อยมากเลยนะคะ
สุดยอดจริง ๆ เลยเว้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ค่ะ
จะที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเรามาได้เลยค่ะเราไปส่งได้ทุกที่เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปคือการเช็ค
ใช่ค่ะ เช็ค recheck size กันค่ะว่าหลังจากที่เรา recheck แล้วก็จะมีการในขั้นตอนของการตรวจแบบแล้วก็ขึ้นตัดแบบจริงค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ในขั้นตอนของการดึงสติกเกอร์นะคะ เพื่อวางแนวระยะ ให้ได้แนวตัดตามแบบที่ลูกค้า confirm มาค่ะ จะเห็นได้ว่าไซส์ของแต่ละไซส์ที่เราวางไว้นะคะ ก็คือจะต้องมีการดึงทุกแผ่นทุกขนาดเลย เพื่อที่จะวางตัดตามเครื่องตัดจริงค่ะ และหลังจากที่เราดึงสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการขึ้นเครื่องตัดจริงแล้วค่ะ ทางทีมช่างแล้วก็ทีมเครื่องตัดก็จะเอาหินเข้ามานะคะ แล้วก็วางระยะตัด ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหิน Silk Gold ของเรา ตอนนี้นะคะ ทีมงานกำลังไดเลเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของลายหินค่ะ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้จำนวนคนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนื่องจากหินเนี่ยมีแผ่นใหญ่แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีการตรวจสอบลวดลายนะคะ ตามรูปแบบของหินว่าแต่ละแผ่นเนี่ยสวยงามเพื่อ recheck ลายหินนะคะ และหลังจากที่เราไดเลเสร็จแล้วความสวยงามของหินชุดนี้ก็จะออกมางดงามประมาณนี้เลยค่ะ
นะวันนี้เราตื่นเต้นมากเลย
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าหินเนี่ยที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
เรียบร้อยดีใช่ไหม
ใช่ค่ะยังไม่ 100% เพราะว่าเราต้องเก็บผิวก่อนพี่ต่ายใช่
ยังไม่ 100% แต่วันนี้ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาชมในเรื่องของเราตัดต่อออกมาแล้วสวยงามแค่ไหนมาตรวจก่อนที่จะขนส่งไปที่ไซต์
ถูกค่ะก็คือมาเข้ามาตรวจในเรื่องของรูปแบบนะคะที่เรามีการวางให้ลูกค้าดูก่อนตัดไปแล้วแล้วก็หลังจากตัดเสร็จเนี่ยรูปแบบที่เราทำไปตอนแรกกับตอนที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยมันตรงกันไหม
เฮ้ยมันต้องตรงอยู่แล้ว
มันตรงอยู่แล้วเราก็เลยแบบมั่นใจว่าลายมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถูกต้องนี่เดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นมุมโถงสูงนะคะฝั่งนี้จะเป็นด้านล่างนะคะพี่ต่ายแล้วก็ฝั่งด้านที่พี่ต่ายยืนอยู่จะเป็นฝั่งด้านบน
แผ่นแรก อ่าฮะ แต่พี่ดูตรงนี้นะคือต่อออกมาเนี่ยจะเป็นรูปตัว X ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตัว X สวยมากคือจะบอกว่าจริงๆลูกค้าท่านใดนะคะถ้าสนใจหินเนี่ยแนะนำว่าควรต้องมาชมที่โรงงานเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการดูผ่านกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยแสงเขาอาจจะไม่ชัดเจนบางทีมีแสงกระทบบางส่วนเนาะ
สวยจริง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่อันเนี้ยพี่ดูด้วยสายตาคือแบบสวยจริง
แล้วก็หินบางชนิดนะพี่ต่ายคือลูกค้าบางท่านเนี่ยจะเห็นแค่แผ่นเดียวนะคะจะไม่ได้เห็นที่เราวางสำเร็จให้แล้วก็จะนึกภาพไม่ออกว่า
ต่อออกมาแล้วน่า
ตัวใช่ตัวที่ลูกค้าจะใช้มันจะต่อ book match ได้แบบไหนแล้วก็ทำได้กี่
ใช่
option ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้จริงๆแล้วอะหลังจากที่ลูกค้ากลับไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็สมบูรณ์
ตรวจเรียบร้อยสมบูรณ์ใช่ค่ะ
ลูกค้า perfect ทุกอย่างเลยสรุปหลักๆเลยหัวใจของการ ตัดหินแล้วตัดต่อลายให้ออกมาสวยเนี่ยแต้วคิดว่า หัวใจของเราคืออะไร
คือ
จุดขายของเราเลย
จุดขายของเรานะคะสำหรับงานใหญ่แบบนี้นะคะพี่ต่ายหรือว่าจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับชุดนี้เราใช้ slab 12 แผ่นต่อลายเป็นเซต book match แบบนี้นะคะ หนูมั่นใจว่าทีมงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน 100% ในเรื่องของการต่อลายชุด
100%
book match ให้ได้ออกงานออกมาแบบมีประสิทธิภาพ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจจริงๆอาจจะแบบเอ้ยผมไม่ได้อยากจะเราไม่อยากทำ book match นะคะเราอยากทำได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรือว่าจะเป็นงานเล็กฝั่งนู้นนะคะ
งานเล็กแค่นี้เราก็ทำ
ใช่ทางทีมนะคะพร้อมที่จะบริการแล้วก็วาง พี่ใต้ ทางทีมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงาน QC หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยจะช่วยดูแลนะคะให้กับลูกค้าอย่างดีเลยค่ะพี่ต่ายไม่ต้องกังวลว่างานเล็กแล้วเราจะดูแลให้ไม่ดีนะคะเราดูแลให้ทุก
ใช่ ทุกคนเท่ากันหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อยากให้ลูกของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านของลูกค้าทุกหลังเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับปีนี้นะตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ลูกของเราจะไปอยู่บ้านของลูกค้าทุกหลังใน
ให้ความไว้วางใจนะคะในเรื่องของงานบริการจัดทรงหรือว่าการโปรเทคหินระหว่างเดินทางไปถึงหน้างานค่ะ
ใช่ ต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆต้องขอบคุณลูกค้ามากๆที่ ไว้วางใจแล้วก็เลือกใช้ในบริการของเรา
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยดีใจแล้วเปิดคลิปมาสำหรับปี 2520เอ้ยไม่ใช่ปี
25ค่ะ
2500 เอาใหม่ครับ เปิดมานี่ก็คือปี 2000 ปี 2000
25
ปี 2568 แล้วกันง่ายดีอะ โอเค
เหมือนไม่ค่อยได้คุยกันมานะ
คือเป็นมุกที่ไม่ได้นัดกันมาเลยนะเพราะนั้นปีนี้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะคะเพราะปี 2568 นี่
ใช่ค่ะ
ถือว่าเราเปิดเทศกาลคลิปปีใหม่ของเราได้อลังการมากกับบ้านหลังใหญ่
ใช่ค่ะ
และเราก็หวังว่าลูกค้าทุกท่านนะคะจะมาเยี่ยมชมโรงงานของเราที่อยู่ด้านหลัง
ยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีทีมงานเรามีทีมงานให้บริการแม้กระทั่งการ ทำแบบดีไซน์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้คำปรึกษาทุกวันนี้เราสองคนเฮ้ยอย่าลืม
ให้คำปรึกษา
อะไรนะติดตาม
ฝาก ใช่ค่ะยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe
ถูกต้องตอนนี้เรามีลูกค้ามาจาก YouTube ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย YouTube เนี่ยอาจจะมีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างแล้วก็ติดฮาบ้างเนาะแต่ก็มีลูกค้ามาจาก
ใช่ค่ะ
YouTube อันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้าอีกท่านอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อุดหนุนกันมา
ค่ะแล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะอย่าลืมกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่าเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูกับหินตัวไหนอีกค่ะ
ใช่ มีหินอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการ พี่ตั๊กทำไม
สตันอยู่
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องหินก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์ได้เลยนะคะทางเรามีทีมงานรอตอบคุณลูกค้าอยู่ค่ะ
ได้เลย ใช่อยากขายแล้วอะปีนี้อยากขายเยอะๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะส่วนวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ